โอ้โอ้โอ้ปะขี้ โอ้ ได้เสียงไหมวะ คุณจังวะเนี่ย โอ้โห แล้ว
มาแล้วไอ้น้อง
มาแล้ว
เร็วเร็วเร็วมาตรงนี้ก่อน
รอด้วยอ่ะ
มอบมอบมอบ
มอบมอบ มอบมอบ มอบเลย เงียบลบลบ เฮ้ยมันไปแล้ววะ ไปไป โอ้ยดูดิ ไอ้อัพเราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแกเป็นคนนำทางมานี่
โอ้ย โอ้ยทำไมแกไม่จำทางแล้ว
โอ้ฉันก็จำไม่ได้เหมือนกันนะฉันก็หนีมา
ออกทางไหนวะ
2 hours later.
เฮ้ยอัพนี่มันที่เดิมนี่หว่า
เออว่ะ
โอ้ยทำไงดีเนี่ย
เออ เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
งั้นเอางี้ แกไปทางซ้ายฉันไปทางขวา
ได้
เออ ไอ้ไอ้
เฮ้ย โอ้โหนี่มันที่เดิมอีกแล้วเนี่ย
เออไปลูก
เฮ้ยทำไงดีวะ
ทำไงดีอะ
3 hours later.
ทางออกอยู่ไหนอะ
ไอ้อา ฉันว่าเราสองคนอะต้องหลงป่าแน่เลยอะ
เออแน่แล้วอะ
ต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดไปเลย
หาทางออกไม่เจอเลยอะ เฮ้ยโดเราจะมาเศร้าเสียใจแบบนี้ไม่ได้ด้วยเราต้องหาทางออกให้เจอ
เอาก็ได้เว้ย ไปแล้ว ออกทางนี้
มึงบ้าหรือเปล่า
3 hours later.
โอ้ยร้อน
โอ้ย
เฮ้ยฉันหิวอ่ะ
แกหิวงั้นเหรอ ฉันมีนี่ขนมยังไงล่ะ
เยอะเลยอ่ะ
แต่ขนมเนี่ยมันมีไว้สำหรับให้กินคนเดียวเท่านั้นเว้ย
กินคนเดียวก็เหรอแล้วก็เอาไปฉันนี่
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เอ้ยอย่าขัดขืนนะ ถ้ามันมีอันเดียวมันก็ต้องเป็นของฉันสิวะ กินนี้ก่อนละเกณฑ์
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
ไม่เปรี้ยวอร่อยอะอะไรอะ มีตัวสีด้วยทำไมไม่ได้เป็นสีแน่เลยอะ อันนี้เม็ดช็อกโกแลตแน่เลย อร่อยอะ ไอ้
โอ้อะไรอ่ะ
แกจำไว้นะ คนที่อยู่ในป่าเขาเรียกว่า Survivor เว้ย ผู้ชนะมันมีแค่คนเดียว ส่วนผู้แพ้มันต้องตายอยู่ในป่าเลย โอ้ ปวดท้องอ่ะโอ้ปวดขี้
แกติดกับฉันแล้วไอ้โด แกดูนี่ดีๆนี่คือไฟเบอร์ 1,000,000% ยังไงล่ะ กินทันทีขี้เต็มกางเกงไงล่ะ
สวยแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเนี้ยมันคือของจริงมันหลอกล่อให้แกตายใจยังไงล่ะ
จะปวดขี้
นี่ไอ้โด ฉันจะบอกอะไรให้แกฟังนะ ที่แถวนี้มันเป็นป่าทั้งนั้นเว้ยไม่มีห้องน้ำหรอก ถ้าแกอยากขี้จริงๆนะ
จับก้นฉันดิจะขี้แตกเหรอ
แกต้องขี้ในป่าเท่านั้น
โอ้
ในระหว่างที่แกไปขี้นะไอ้โด
ไม่ไหวแล้ว
ฉันมีนี่ ขนมยังไงล่ะ เฮ้ย
เอามาดิ ไปแล้ว
ไอ้โดขนมของฉันมานี่นะ
หลบนี่แล้วกัน
อยู่ไหนวะไอ้โด อยู่ไหนเนี่ยโอ้ยหาก็ไม่เจอ เซ็งว่ะไอ้โด
เฮ้ยแค่นี้ก็หาไม่เจอโง่จริงเลย ที่เหมาะพอดีเลยขี่ตรงนี้แล้วกัน โอ้ โอ้ยเลิงโอ้ยสบายจังเลยมีขนมเนี่ย ขี่ไปเนี่ยกินขนมไปเนี่ยมีความสุขจังเลย นี่เสียงเลยวะ คุณจังวะเนี่ย โอ้โห มาแล้ว
เอโดหายไปไหนเนี่ย
ช่วยด้วย
เอโดแล้วแกทำไมไม่ใส่เกงเนี่ยโอ้โหขี้ไหลไปเลย อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ ช่วยด้วย อย่าเข้ามาแล้วอย่าเข้ามาใกล้ฉัน